ผมเหม็นขี้หน้าไอ้พวกนี้ว่ะเหม็นไอ้พวกน้ำเน่าเฮ้ย ทำอะไรกันวะ พวกน้ำเน่า
เฮ้ย
โทษโทษโทษเฮ้ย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 เบาเบา เบาเบา
อะไร
เบาเบาโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ยอย่ามาพังบ้านคนอื่นนี่
เมื่อกี้เลื่อนล้มเลื่อนล้ม
เขายังไม่ได้ไปพังบ้านเธอเลยนะ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเธอรู้ไหม
เฮ้ยแข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรงสิ
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเอิร์นไดเม่ channel
เอิร์นไดเม่ channel ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะใช้ชีวิตศูนย์บาททั้งวันเลยนะทุกคนทั้งวันศูนย์บาท
และ เอ้าสี่คนแล้วยังไงต้องสี่คนเห
จะอยู่ได้ไหม
เออ
รอต้องจับคู่ก่อนดิ
เออ จะพูดเหรอ
ใช่จับคู่ก่อนอ่ะโอนออก
โอ้น้อยอ๋อ
อ่ะ อะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ความรักชนะทุกอย่าง คิมิจิโกะนั่นเนจึงนงใจจิก
君の虜になってしまえばきっとこの。
ราจีโต
เลิกแกล้งเลยได้แล้วเธอ
ไปเลย
เอา
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไป
อ่า อยู่คนเดียว
เขาอยู่กันสามคน
อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเล่นโห
เอาเอาใหม่
ไม่ก็พวกเธอใครออก
อ่าโอเคขัด
เอาหน่อย
น้อยออก
อ่ะไปอยู่กับเอิญ มันก็อยู่กับกูไง
เอออะไรกูมีตอยอยู่ไอ้พูดน้ำเน่า
เออ เออไอพวกน้ำเน่าจริงเหม็นขี้หน้า
ไอ้พูดน้ำเน่า มาเดี๋ยวเรามาเลือกอุปกรณ์กันก่อนที่เราจะเลือกอุปกรณ์เราจะมีจับฉลากเฮ้ยอะไรพวกมึงเนี่ย
แดดร้อนมากเลยอ่ะขอไปเดี๋ยวมาแบบนึง
เอา เอาแล้วไปไหนอะ
ไปไหนอะ
เอา
เอา
มันไปไหนของมันอ่ะ
ไม่รู้
เอออะไรของมันมาเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันก่อนเอาฝั่งฝั่งทีมฝั่งทีมฟิลจะได้อะไรได้อะไรเฮ้ยได้อะไรได้มีดครับ
ได้มีด
ได้มีด
สวัสดีครับ
คือได้ของดี แบกแล้ว
มาแล้ว
ฝั่งเรา
ก็ไปเอามาร์กนมข้าวญี่ปุ่นมาไงเห็นแดดมันร้อนก็จะได้แบบว่าผิวจะได้ไม่โทรมอุตส่าห์เราเป็นแบบเออเราเป็นคนดังเราเป็นคนสวยเราเป็นคนน่ารักขนาดเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ย จริงเหรอ
ขอก่อนอะไรไม่จะวันนี้
ใจเย็น เฮ้ยใจเย็น
ขอก่อน
นี่นี่มาอย่างนี้เลยเหรอ
นี่
เฮ้ยทุกคนดูดิ
เดี๋ยว
ขาวขึ้นนะเนี่ย
อ่ะทุกคนดู
เฮ้ย
ค่อยๆทามันเปลือง
อย่าใช้เยอะอย่าใช้เยอะ
เราแบบเราทาแบบไม่ล้างน้ำนะแต่อันเนี้ยมันสามารถล้างน้ำได้แล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำก็ได้
อ๋อ มันจะทำให้ผิวขาวขึ้นใช่ไหม
ใช่โอ้ย
เออเออ
โอ้ทุกคนดูดิ
ทุกคน
เอ้ยแต่แต่ข่าวจริงอันนี้ข่าวจริง
ขาวขึ้นเลย ขาวจริงนะเนี่ยไม่ได้
จะ
จริง
โม้
กลิ่นหอมด้วยนะมัน เอส พี เอฟ ยี่สิบห้าเลยนะเนี่ย
ใช่หรอโห
โอ้
ใช่
เยอะมาก
กันแดดได้ด้วยเหรอ
มันเป็นเนี่ยทุกคนดูเห็นปะผิวขาวขึ้นทุกคนจะบอกว่ามาร์กนมข้าวตัวเนี้ยเป็นของญี่ปุ่นแล้วก็มีออร์แกนิกนะคะปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสเห็นป่ะไหนอุ้ย
มีการันตีด้วยนะว่าออร์แกนิกโอ้โห อันนี้เรียกอาบ
เอ้ยก็เห็นมันขาวก็อยากเป็นคนขาวจั๊วๆบ้างอ่ะ
กูว่าอาบ
เฮ้ยจริงเอ้ยแต่มันไม่เทานะ
จริงไม่เทาไม่เทา
ไม่เทาไม่ใช่บีบีเราชอบอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยทาอะไร
ไปก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอุตส่าห์แอบแอบมารู้ได้ไงเนี่ย
แอบทาคนเดียว
เฮ้ยผิวมันขาวขึ้นจริง
อ่าจริง
เฮ้ยทาหน้าได้นะคะทุกคนมาร์กนมข้าวตัวเนี้ยทาหน้าได้
ทาได้ทั้งตัวเลย
มามาเริ่มเริ่มเล่นเกมได้แล้วมาพร้อมมา
อ่ะไป
อุปกรณ์ต่อไป
อ่ะทีนี้จับแล้วต่อไปทีมเราไปมาอยู่ฝั่งนี้ดิเออ
ของฝั่งทีมเราไปอยู่ฝั่งนู้นอีกทีมนู้นน่ะมาโถ อ่ะสุ่มสุ่มได้อะไร
อุ้ยเป็นแท่ง
ไม่ใช่อันนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละ
อันนั้นอนาคอนด้าระวังระวัง
อนาคอนด้า
ระวัง ได้อะไร
ได้ไปเช็ค
เฮ้ยไฟแช็กเว้
ไปเช็ค
ยก็มาดิ
ไม่ใช่กับไมกี้
จะได้อะไร
เอาไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาจับดู
ไม่ขี้
ไม่คิดไปอะไรล่ะอะไรอะไรอะไร
ดีใจอะไร
ก็มาดิครับมาดิครับ
ดีใจอะไรใช้ยากใช้ยากนะไม่ขีดอ่ะ
ใจอะไร ใช้ยากนะ
ใช้ยากอะไรเราเคยเรียนลูกเสือ
อ๋อโอเคโอ
ลูกเสือเรามาจับมือขวายืดซ้ายมาก็จับมือมัน
อ่ะต่อไปต่อไป
อ่ะต่อไปต่อไป
มือขวาใช้ขาลบกันมือขวาใช้ขาลบกันค่ะมือซ้ายออกมาพาจับมือจับ
โอ้ยเบาๆพอแล้ว
พอแล้วเราได้อะไรบ้างวะปั๊บ
เชือกฟาง
เชือกฟางเว้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้อะไรของดีวะ
ของดีหมดเลยของดีหมดเลย
อ่ะ
ไม่งงจะงงมาก
อะไรคืออะไรอ่ะได้ได้เชือกผมแน่
อะไร
ที่บอกว่าทำไมผมคัต
เลย
คัต
เตอร์
อ้าวครับ
เตอร์
ไอ้กลุ่มนี้ไม่มีมีด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องแลกกันอยู่ดีเพราะได้ของพรมไปแล้วอ่ะเออ
เออ ได้ของผมอ่ะ
อ่า
อ่ะสุดท้ายอะไร
อ่ะต้องแลกกันได้
ถ้าอยากแลกก็มาแลกก็ซื้อฟางสิครับนั้น
ไหมพรมไหมพรม
ไม่ไม่ไหมพรม
เนี่ยเองต้องเอาไหมพรมไป
ใช่
เราให้แลกแค่เชือกฟาง
เชือกฟาง
เชือกฟาง
อะไรไม่ได
ไม่ได้อะ
้
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวเราไม่มีอะไรตัดเล่นไปเถอะตอนนี้เราเป็น
ฟาง
ฟันมึงไง
ต่อ
อาจารย์ดี
เชือกฟางกับไหมพรม เอาเชือกฟางเอาคัตเตอร์ไม่เอามีดแมนนี่ก็ยังเลือกได้เลยแล้วทำไมนี่เลือกไม่ได้เอามานี่ก่อนนะพ่อ
อะไร ไม่ละ
เออก็ขี้โกงเลย
พี่โกงได้ยังไงแกเป็นคนมาขอแลกอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะให้
โกงอ่ะ
เอาไม่ก็ก็แลกกลับได้ไม่ไม่นะเอาคัตเตอร์ใหม่
อ่ะงั้นมึงเอา งั้นเอาคัตเตอร์มา เอาคัตเตอร์มา
เอาเอามีดมา
เอาเชือกฟางไป
ไม่เอา เอามีด เอามีดเอามีด
ไม่ได้
กูว่านะไม่ได้เล่นหรอกเกมนะ
โอเคอะคัตเตอร์คัตเตอร์
มาคัตเตอร์คัตเตอร์
อ่ะทีมทีมเราได้คัตเตอร์แล้วก็ไหมพรมไฟแช็ก
มาเดี๋ยว
ส่วนเราได้เชือกฟางนะคะ แล้วก็มีดโอ้โหแหลมคมมากแล้วก็ไม้ขีดไฟนะคะ
อ่ะอ่ะ อันนี้นี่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 ของอันนี้ไม้ขีดไฟเชือกฟางแล้วก็มีดอันนี้พวกอุปกรณ์
โอ้ ดูแข็งแรงมากเลยอะ
ของเราของเรามีไหมพรมแล้วก็ไฟแช็กแล้วก็ นี่
คัตเตอร์
ลุยอันนี้เราได้เลแล้ว
อ่ะทำเล
เลกำลังดีทำเลดีแล้ว
ได้ทำเลที่ตั้งแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องหาคัตเตอร์ตัดไอ้พวกกิ่งไม้พวกนี้เราต้องหากิ่งไม้ใหญ่ก่อนแล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเหมือนบ้านคนอ่ะ อ่า มาตอย ตัด
นี่เราได้ใบตองแล้วนะจ๊ะนี่ อันนี้เราจะทำเป็นแบบหลังคาบ้านแล้วก็จะปูเป็นแบบเป็นที่นอนแบบของคืนนี้นะคะ
คือเหมือนกับว่าผมอยู่คนเดียวอ่ะตอนนี้ดูมัน ทุกคนดูมัน
ตอนนี้แดดร้อนมาก
ชมแล้วชมไม้อ่ะจอย
ฮะ
มาช่วยกูก่อน
เออสร้างไปก่อนเดี๋ยวหาอาหารมา
โอ้ย
เดี๋ยวไปล่าสัตว์
แผนกหาอาหารดูสภาพนี้นะหาหาอาหารไปล่าสัตว์
เราก็จะก่อแบบบ้านแบบ เป็นสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมแบบเปิดอย่างเงี้ยแบบทำให้แบบง่ายๆอ่ะแค่แบบว่าที่อยู่พักอาศัยได้
เอาไป
ผมเหม็นขี้หน้าไอ้พวกนี้ว่ะเหม็นไอ้พวกน้ำเน่าเฮ้ย ทำอะไรกันวะ พวกน้ำเน่า
เฮ้ย
โทษโทษโทษเฮ้ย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 เบาเบา เบาเบา เบาเบาโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ยอย่ามาพังบ้านคนอื่นนี่
เมื่อกี้เลื่อนล้มเลื่อนล้ม
เขายังไม่ได้ไปพังบ้านเธอเลยนะ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเธอรู้ไหม
เฮ้ยแข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรงสิ
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาคู่ของเราดีกว่า
แล้วคือทำเชือกอะไรอ่ะสายสิญจน์เหรอน้องผีเหรอ
เดี๋ยวผีมาตอนดึกๆ
ไอ้ตอยมันก็ทำมันแข็งแรงหน่อยดิ
เอาดีมันตึงไม่หย่อน ไม่หย่อนเลย
ไม่ต้องนึกถึงความแข็งแรงนะครับแค่อยู่ได้ก็พอแล้ว
อยู่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
อะไรก็คิดอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วอยากอยู่ไหมก็ไม่
ตอนนี้บ้านของเราก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์
จากร้อยเปอร์เซ็นต์
จากร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือไม่เสร็จ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นที่เป็นบ้านนะครับเป็นตำหนักร่างทรงร่าง ร่างทรงนะครับนี่
นะโมพุทโธธรรมะมา
อ่าเสียบสายสิญจน์หน่อย
เออเรากลับบ้านเราเถอะ
อ่า กลับไปเถอะไอ้พวกไอ้พวกขี้ไอ้ขี้เน่า
เออไปเถอะ จริง
พวกน้ำเน่าไอ้พวกน้ำเน่าไปเลยไป
ฟิล ไปฟิลเรากลับบ้านกันเถอะเนาะ
โอเคตอนนี้เราก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมไอ้พวกนั้นก่อนดีกว่า
ไม่เราจะไปพังบ้านเขาไอ้พวกบ้านไม่แข็งแรงอ่ะจะต้องพังให้หมด
ฟิลดูนี่อยู่บ้านนอนกันได้สองคนเลย
อะไร
สบายด้วย
เอาดีอันนั้นอันนี้เรียกนอนเหรออันนี้เรียกนั่งนะอันนี้เรียกนอนเหรออันนี้เรียกนั่งนะ
ผัดกันนอนผัดกันนอน
เอาผัดกันนอน
ใช่
ทุกคนเมื่อกี้คือแบบแดดร้อนมากแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วนะสามสี่โมงแล้วแต่คือประเด็นอะไรรู้ไหมไปลุยใบตองมาไปเก็บใบตองไปตัดใบตองคันเนื้อคันตัวไปหมดแล้วมันถึงเวลาแล้วที่เอิญจะต้องล้างผิวล้างตัวคือมันคันนะเอิญอยากมาร์กผิวว่ามาร์กนมค่ะอ้าวเข้ามาห้องน้ำเราได้ไงนี่ห้องน้ำผู้หญิงนะ
ห้องน้ำเดียวกันใช้ด้วยกัน
อ่ะเหรอมาเอิญจะมาร์กนมข้าวทุกคนดูนะคะทุกคนมาร์กนมข้าวญี่ปุ่นนะเมื่อกี้เอิญใช้แบบไม่ล้างผิวแต่ครั้งนี้เอิญจะใช้แบบล้างเริ่มไปเลยจ้า ดูเด้อเต็มเต็มเอิญแต่เอิญเป็นคนหนึ่งที่ชอบมาร์กแบบหนาๆนะขอมาร์กแบบหนาๆดีกว่านี่ นี่คอยดูความเปลี่ยนแปลงของเอิญนะคือไม่รู้อ่ะรู้แต่เป็นคนส่วนหนึ่งนะชอบและอีกอย่างนะมาร์กใส่แบบหน้าเราได้นะทั้งร่างกายเลยถ้าอยากขาวตรงไหนอ่ะก็มาร์กตรงนั้นแหละอ่าเดี๋ยวเอิญจะล้างผิวให้ดูดูนะเฮ้ยทุกคนมันขาวขึ้นมากบอกเลยว่านี่ไม่ใช่บีบีนะ เฮ้ยทำไมขาวขึ้นมากเลยอ่ะคนดู มันขาวจริงๆเนี่ยเอิญแบบล้างออกแล้วนะมันขาวขึ้นจริงๆชอบมากรู้ขาว
โอ้ยมาก็เลยนักหนาปวดฉี่
ไปฉี่ก็ไปฉี่บ้านตัวเองดีนี่บ้านฉัน
ไม่มีห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำสาธารณะ
จ่ายมาสิบบาท
เออเดี๋ยวจ่ายอาจ่ายเดี๋ยวมองนมข้าวก่อน ของดีไง
ได้
แต่เอามาก่อนอยากมาเหมือนกันอ่ะ
อุ้ยดูนี่อุ้ยรู้สึกขาวอะ
อุ้ยดูดิ
ถึงเวลาที่เราจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว
เอ้า
คือ
เราเป็นหนึ่งเดียวแล้วเหรอ
พวกเราเรามาชุมนุมตั้งภูมิใจ
โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยข้าวเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวเราจะกองไฟเราจะก่อกองไฟกองไฟกองนี้จะต้องใช้ด้วยกันเราจะทำกับข้าวแต่ละฝ่ายของเธอจะทำเมนูอะไรก็ได้ทำเมนู
ใช่ ที่หาแถวนี้ใช่ไหม
เมื่อตอนกลางวันเออเห็นไก่มามาขี้เอ้ยมาไข่มาไข่ใส่ด้วย
จริงเหรอ
ฟักไข่ฟักไข่
เออมาฟักไข่ไว้ตรงแถวนี้ด้วย
เฮ้ย
จริง
ไก่ตัวนั้นชื่อ
ไอ้ต่อยไอ้ต่อย
เอา
ตอนนี้หาไข่ได้เลยนะคะทุกคน
เฮ้ยทุกคน
อุ้ยเราเจอไข่อะ
เจอไข่ เฮ้ยเจอไข่ได้ไงอ่ะ
เราก็เจอไข่
เป็นไปได้ยังไงครับเฮ้ย
แม่ไก่อะไข่
มีช้อนส้อมด้วยอ่ะเฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ย มีตะเกียบด้วยอ่ะ
เฮ้ยดีเกิน
โอ้ย
เป็นไปได้ยังไงอ่ะเราอุตส่าห์มาอยู่ที่ป่าแต่เรามีไข่กิน
จริง
มีตะเกียบด้วยเหรอ
มีตะเกียบด้วย
ทำมาจากไม้ไผ่เหรอเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้เหล่ามาเลย
เฮ้ยอย่างไวเลย
จริงเหรอ ชีวิตช่างแสนทรหดจังเลย
จะรอดไหมเนี่ย
ถึงเวลาในการทำกับข้าวฟืนขึ้นแล้วนะทุกคนนี่การทำข้าวจี่ที่อร่อยอร่อยนะ
ไอ้นี่เขาต้องต้มยังไงอ่ะอย่างนี้ได้ปะ
ที่รักไม่ใช่เธอเอาไม้ดิไปนะมันจะดำ
ไม่น่ารอดผมว่า
ทุกคนนี่ข้าวจี่เราแบบเริ่มแห้งแล้วนะคะพอทีนี้เราแห้งเราก็จะโรยเกลือพอโรยเกลือเราก็มาใส่ไข่พอใส่ไข่เราก็สามารถกินได้เลยค่ะเราเก่งมากเลยเนาะฟิวเนาะ
จริง
เอ้ยเอ้ยเบาเบาเบา
ไม่
ไม่ไฟเบาหน่อยไฟอ่ะเบาหน่อย
ไม่แต่เราชมกันจริงๆนะฟิวเนาะ ทำไมข้าวจะดำจัง
ก็ก็ยัง
อยากลองกินนะขอกินหน่อย อุ้ยจริงเหรอ
กินได้กินไปเลย
แต่มันต้องแห้งกว่านี้
ก็กินได้
นี่มีแค่เกลือเนี่ย
แต่ไม่กินดีกว่า
หูอร่อยมากถ้าสมมุติแบบว่ามีเครื่องปรุงแบบครบรสชาตินะอร่อยกินหมดแล้วอร่อยปะ เออเราอะกินอิ่มดูดินี่พวกเหลือขอมาขอกินไว้ทุกคนวันนี้เราใช้ชีวิตศูนย์บาทได้เต็มที่มาก
ใช่ลำบากมากเลย
ลำบากมากเนี่ย
ใช่
ฝึกไว้เผื่ออนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปตกอยู่ที่ไหนจุดไหนเราก็ต้อง
อืม
รู้จักแบบใช้ชีวิตให้เป็นโดยที่ไม่ต้องมีเทคโนโลยีสื่อสาร โอเค เออศูนย์บาทเบาๆแค่นี้ ง่ายๆ
อุ๊ยแต่เอาดีๆดูดูผิวดูผิวทุกคนมาดูผิว
เฮ้ย
เห็นไหมขนาดเราเจอทั้งแดดทั้งควัน
ทั้งควันทั้งมลพงมลพิษหญ้าใบตรงใบตองอันที่คงอันที่คายอันที่นั่นอันนี้
ใช่ ไหน มีรอยยุงกัดอีก
ใช่
ก็นี่ผิวยังเนียนใสปกติ
ผิวยังผ่องใสอยู่นะคะต้องขอบคุณสปอนเซอร์
เอาอันนี้มาร์กนมข้าวนะครับผม
มาร์คนมข้าวญี่ปุ่นค่ะที่ทำให้เราแบบว่าผิวขาวกระจ่างใสและป้องกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ตลอดทั้งวัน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 ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าไม่มีพี่ก็ไม่ทำให้พวกหนูยังขาวตลอดวันได้แบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตาม